สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องการ รดน้ำต้นทุเรียนนะรดน้ำต้นทุเรียนแล้วก็การตรวจสอบ ความชื้นในดินนะครับ ความชื้นในดินด้วยนะครับ เพื่อที่ บางท่านที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆยังไม่เคยดูเรื่องความชื้นในดินนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่า ความชื้นในดินเนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆนะครับ ที่ทำให้ทุเรียนเราเจริญเติบโตได้ดีนะ การเจริญเติบโตของทุเรียนนะครับ มาจากความชื้นในดินเป็นหลักเลยนะ ก็คือการรดน้ำนะครับ แล้ว ดินที่แปลงของเราเนี่ย ควรที่จะรดน้ำบ่อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ดินแต่ละที่นะครับ ดินแต่ละที่นะครับ ดินแต่ละแปลงปลูกนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะ ท่านต้องหาความพอดีของท่านเองนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อ อย่าเชื่อผมนะ ว่าผมลดวันเว้นวันได้นะครับ ของผมลดวันเว้นวัน บางท่านเขาลดวันเว้น2วันวันเว้น3วัน หรือบางท่านเขาลดทุกวันเนี่ย ท่านอย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ท่านต้องไปตรวจดูความชื้นในดินของท่านเองก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือตอนนี้ฝนมัน <coughs> ที่แปลงผมเนี่ยฝนมันทิ้งช่วงมา3วันแล้วนะครับ3วันและฝนทิ้งช่วง3วันแล้วผมยังไม่รดน้ำเลยนะ เพราะว่า ดินที่เราดูเนี่ยเห็นไหมครับ มันยังมี ความชื้นอยู่นะ เนื่องจากว่า <coughs> จริงๆแล้วเนี่ยการดูความชื้นในดินเนี่ยถ้าเราดูผิวดินอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ พอช่วงหน้าฝนเนี่ย ผิวดินเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันมีน้ำหมอกมานะครับ มันทำให้เราดูว่าดินเฮ้ยมันดินมันเปียกนี่ เราไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับ อย่างนั้นไม่ได้นะ ทางที่ดีเลยคือเราต้องขุดดินดูนะครับ ขุดดินลงไปดูนะครับ อย่างต้นทุเรียนของผมเนี้ยผมก็จะขุดให้มันห่างจากทรงพุ่มหน่อยนึงนะ ก็คือถ้าทรงพุ่มมันอยู่ประมาณนี้ ผมก็จะขุดประมาณนี้นะครับใช่ขอบอย่างนี้นะ เพื่อดูความชื้นในดินนี่ครับเห็นไหมเนี่ยด้านบนเนี่ยดินมันแห้งนะครับ เห็นไหม ด้านบนเนี่ยดินมันแห้งนะ พอดินมันแห้งบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยดูแต่ผิวดินนะครับ เห็นดินมันแห้งก็รดน้ำดินแห้งผิวแห้งก็รดน้ำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุเรียนเนี่ยมันชอบน้ำก็จริงนะชอบความชื้นก็จริงนะ แต่ถ้าเปียกแฉะเลยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้รากทุเรียนเน่าแล้วก็ตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง ดูความชื้นของเรานะครับ ให้เราสังเกตเอานะครับ โดยวิธีการขุดเอานะครับ โดยวิธีการขุดเอาก็คือหน้าดินเห็นไหมหน้าดินมันแห้งอย่างเงี้ยเราก็ลองขุดดูครับ ขุดดูเลยครับ เห็นไหมครับ พอเราขุดลงไปลึกๆเนี่ยดิน รากของทุเรียนเนี่ยมันจะอยู่ห่างจากผิวดินประมาณสัก1คืบนะ รากฝอยเขาเนี่ยจะอยู่ห่างจากผิวดินสักประมาณ1คืบเราก็ขุดดูครับขุดไม่ต้องลึกครับขุดประมาณลงไปสักเล็กน้อยเห็นไหมดินมันยังเปียกอยู่เลยนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ อย่างนี้นะครับความชื้นในดินก็คือ ปั้นเป็นก้อนได้นะครับดินมันปั้นเป็นก้อนได้เห็นไหมแล้วก็มันไม่มีน้ำหยดออกมานะอันนี้คือความชื้นที่พอดีนะครับพอดีนะครับเพราะฉะนั้น อย่างเงี้ยถามว่า ไม่ต้องรดน้ำได้ไหมได้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับถ้าดินมันปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะแต่ถ้าดินผิวดินเนี่ยมันแห้งเห็นไหมครับมันปั้นเป็นก้อนไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมมันปั้นเป็นก้อนไม่ได้นะครับมันแห้งเนี่ยผิวดินมันแห้งเนี่ยคือ <coughs> เราอย่าไปมองที่ผิวดินมากนะครับเห็นไหมครับ พอขุดลงไปเนี่ยเห็นไหมครับดูดิข้างล่างเนี่ยเห็นไหมขนาดผมปั้นยังเป็นก้อนอยู่เลยนะครับเห็นไหมยังไม่ค่อยแตกเลยนะครับ อันนี้คือความชื้นในดินมันยังมีอยู่นะมันยังมีอยู่แต่ มันผิวดินมันเริ่มแห้งแล้วนะครับเพราะว่าฝนมันทิ้งช่วงไป 2-3 วันและ3 วันแล้วนะครับถ้าฝนไม่ตกอีก พรุ่งนี้เนี่ยก็สมควรที่จะมาลดน้ำแล้วนะประมาณนั้นนะครับก็คือให้เรามันตรวจสอบอย่างนี้นะครับดินของเรานะเราอย่ามองผิวดินนะครับ มองผิวดินว่าเห็นผิวดินมันแห้งๆรดน้ำทุกวันอย่างนั้นไม่ได้นะครับ รากของเรามันจะ เน่าได้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับบางครั้งเนี่ยผิวดินเนี่ย ที่มันมีความชื้นเนี่ยมันอาจเกิดมาจากน้ำหมอกด้วยนะตอนเช้าๆนะเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการขุดดินมาดูนะครับขุดดินมาดูอย่างของผมเนี่ยมันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับดินร่วนอ่ะมันการระบายน้ำมันดีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลดได้นะครับถ้าอยากจะลดถ้าอย่างเงี้ยนะเห็นผิวดินมันเปียกเห็นผิวดินมันแห้งเงี้ยเราก็ลดได้นะลดแค่ให้ไม่ต้องเยอะมากนะครับเพราะว่า ของผมเนี่ยมันมีการยกอยู่แล้วนะครับยกโคกอยู่แล้วถึงเราลดน้ำไปนะครับดินร่วนปนทรายมันระบายน้ำได้ดีอยู่แล้วนะน้ำมันก็จะไม่ขังนะครับน้ำมันจะไม่ขังอยู่ที่รากทุเรียนอยู่แล้วนะครับ อย่างที่นี่เนี่ย ปัญหาที่ รากเน่าเนี่ยปัญหาที่แบบ น้ำขังเนี่ยผมยังไม่เจอนะจากดินร่วนปนทรายอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบฝนตกหนักจริงๆอะครับมันถึงจะขังนะมันถึงจะขังนะแต่ว่า จากที่เห็นมาเนี่ยเข้าหน้าฝนมาแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีน้ำขังนะยังไม่กระทบกับผลทุเรียนนะแต่ที่ผมยกโคกไว้เนี่ยคือ ผมกันไว้เลยครับเพราะว่า เคยมีเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาน้ำมันท่วมก็มีนะเคยมีนะแต่ว่าที่ผมแปลงปลูกเนี่ยมันไม่ได้ท่วมหรอกครับแต่ว่า น้ำฝนมันตกเยอะพูดง่ายๆแล้วน้ำมันดินมัน ความชื้นในดินมันสูงนะครับ ผมก็เลยทำการยกโคกขึ้นมาหน่อยนึงดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้ มันไล่ความชื้นออกไปช่วยไล่ความชื้นออกไปได้บ้างนะครับทำให้ทุเรียนเราไม่ รากไม่เน่านะครับ ส่วนต้นเล็กๆเนี่ยผมก็จะยกโคกไว้เล็ก ๆ อย่างนี้นะครับ แล้วผมก็จะขยายออกเรื่อยนะ ผมไม่ได้แบบ ยกแค่นี้แล้วก็พอเลยนะครับ พอต้นมันใหญ่ขึ้นนะครับ ระยะทรงพุ่มมันกว้างขึ้น เราก็ต้องถเอาดินมาโปะเพิ่มนะครับ เพิ่มนะเพิ่มเข้าไปนะ ก็คือตอนนี้เนี่ยทรงพุ่มมันเล็กอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้ขยายตัว โคกตัวนี้นะครับแต่เดี๋ยวพอมันเริ่มขยายออกมาเนี่ย ผมก็จะขยายดินออกไปนะครับ ผมก็จะขุดมาเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ คืออย่างที่ผมบอกนะ ของผมมันเป็นสวนกล้วยนะครับ ผมก็หาที่ว่างที่จะปลูกทุเรียนนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่แบบ ทำแปลงเลยเพื่อปลูกทุเรียนโดยเฉพาะเลยอ่ะก็สมควรที่จะยก โคกให้มันกว้างๆไปเลยนะครับ ยกโคกให้มันกว้างๆไปเลย เพราะว่าท่านมีพื้นที่อยู่แล้วนะครับ แต่ของผมอย่างที่ผมบอกนะ ผมปลูกในป่ากล้วยนะครับ ผมก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมทดลองมาแล้วมันไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะครับ เพราะเราไม่ได้ถมเยอะนะ ดินที่เราถมเข้ามา เราก็ถมแค่ปีหนึ่งแค่ประมาณ หนาสักประมาณ คืบหนึ่งประมาณนี้นะครับ หนาอย่าเกินนั้นนะแต่ว่าแล้วก็ดินบริเวณโคนนี่ผมจะไม่ถมเลยนะ ผมจะเพิ่มจากขอบดินนี้ออกไปแค่นั้นเองนะ ผมจะเพิ่มจากขอบที่ผมเนี่ย ออกไปแค่นั้นเอง ตรงโคนเนี่ยผมยังไม่ได้ถมเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าอนาคตไปหน้าต้นมันโตแล้วรากมันเริ่มลอยแล้วอาจจะมีการถมโคนบ้างนะครับ อาจจะมีการถมโคนบ้าง แต่ตอนนี้ยังนะครับยังก็คือถ้าจะถมก็คือจะขยายแค่ขอบมันออกไปแค่นั้นเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึง การรดน้ำด้วยนะ แล้วก็การดูแลทุเรียนด้วยนะครับ ก็อย่างที่ ผมพูดไปนะ เดี๋ยวผมก็จะสรุปให้ฟังนะครับว่าการรดน้ำทุเรียนเนี่ยอย่าไป อิงกับ ท่านใดนะครับ ให้ดูที่ดินของท่านเองนะ ให้ดูที่ดินของท่านเองเป็นหลักเลยนะครับ เรื่องความชื้นในดินนะ ความชื้นในดินที่พอดีก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับกำและดินมันเป็นก้อนอย่างนี้นะครับกำและดินมันเป็นก้อนอย่างนี้ แต่ไม่ควรที่จะมีน้ำออกมานะ ถ้ากำแล้วมีน้ำหยดออกมาแสดงว่าแฉะเกินนะครับ ไม่เป็นผลดีนะครับ กำแล้วมันต้องไม่มีน้ำหยดนะครับ แล้วก็มันปั้นเป็นก้อนแข็งๆอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้คือความชื้นที่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนนะครับ ส่วนการเจริญเติบโตอย่างที่ผมบอกครับภาคอีสานเนี่ยมันอากาศภูมิอากาศมันไม่เหมือนกับทางภาคใต้นะครับ ของเราอาจจะโตช้ากว่านะครับ อาจจะโตช้ากว่า ภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยอาจจะ3 ปี 3 ปีกว่าๆอย่างเงี้ยก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ ภาคอีสานเนี่ยหนาวก็หนาวครับ หนาวก็คือหนาวจัดนะครับ ร้อนก็คือร้อนจัดนะครับ เพราะฉะนั้นทุเรียนมันจะชะงักการเจริญเติบโตมันมีบ้างครับ เพราะฉะนั้น ก็ดูแลบำรุงกันไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ